สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คอร์ดเมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะเห็นว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แต่จริงๆแล้วเล่นอยู่บนพื้นฐานของคอร์ดคอร์ดเดียวเลยครับ นั่นก็คือคอร์ด A dominant เซเว่น หรือว่าคอร์ด A เซเว่น นะครับ โอเค ผมยกตัวอย่างในคีย์ D นะครับ D คอร์ดที่หนึ่งก็จะเป็น D นะครับ หรือว่า D major เซเว่น ก็ได้นะครับ คอร์ดที่ห้าก็จะเป็นคอร์ด A เซเว่น ใช่ไหมครับ โดยทั่วไปนะครับ เราจะมองคอร์ด A เซเว่น นี่นะครับ ให้มันเปลี่ยนไป โดยผมมองว่าจะเล่น G major เซเว่น นะครับ ก็คือคอร์ดนี้ครับ แล้วก็แต่ยังเล่นเบสให้เป็นตัว A อยู่นะครับ ค้างๆไว้ให้เป็นลักษณะของ pedal tone นะครับ ตัว A ค้างๆไว้ยาวๆ ทีนี้ตัวหนึ่ง ตัวสาม ตัวห้า ตัวเจ็ด ของ G major เซเว่น นะครับ arpeggio หรือว่าคอร์ดของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโน้ตเหล่านี้แหละครับ G B D F sharp นะครับ ตัวหนึ่ง ตัวสาม ตัวห้า ตัวเจ็ด แต่ทีนี้พอเราเอาไปคิดในคอร์ด A เซเว่น นะครับ ตัวเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วครับ มันจะกลายเป็นโน้ตตัว flat เจ็ด นะครับ กลายเป็นโน้ตตัวเก้า กลายเป็นโน้ตตัวสิบเอ็ด กลายเป็นโน้ตตัวสิบสามนะครับ พอเอามารวมๆกันแล้วก็จะกลายเป็นคอร์ด เอ สิบสาม นะครับ เอ สิบสาม นั่นเองนะครับ หรือว่าอาจจะเรียกหยวนๆว่าเป็น G major เซเว่น on A ก็ได้ใช่ไหมครับ คอร์ด G major เซเว่น แต่ว่าเบสเป็นตัว A นะครับ แล้วเราก็สามารถเล่น G ปกติก็ได้นะครับ G at ไนน์ ก็ได้นะครับ ใส่ตัว A เข้าไป เล่นเป็นลูกเล่นได้เลย หรือว่าจะสลับสายกันบ้าง สายหนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปสายสอง สาม สี่ สลับกันไปมา แล้วก็เลื่อนมา A ก็ได้ครับ ลงไปข้างล่าง ใส่นิ้วก้อยได้ครับ ตัว B นะครับ ก็เล่นเป็นบล็อกๆไว้ เล่นให้มันชินมือแล้วก็ชินกับฟอร์มไว้นะครับ แล้วก็เอาลอง improvise ดูก็ได้ครับแล้วก็ค่อยคลี่คลายไปเป็นคอร์ดที่หนึ่ง คือคอร์ด D major เซเว่น ก็ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่ามุมมองนี้สำหรับคอร์ดที่เป็นลักษณะ dominant เซเว่น หรือคอร์ดที่ห้า อย่างเงี้ยครับ เราก็ลองดึง back กลับไปหนึ่งเสียง แล้วก็ลองเล่นพวกตระกูล major เซเว่น ดูนะครับ สมมติว่าไปเจอคอร์ด G เซเว่น อ่า คอร์ด G เซเว่น ใช่ไหมครับ G เซเว่น เราก็มองว่าจะเล่นคอร์ด F major เซเว่น ถูกไหมครับ พอ G เราก็ดึงลงไป หนึ่ง เสียง แล้วก็ใส่ major เซเว่น เข้าไป คิดแบบนี้ก็จะทำให้เราได้คอร์ดที่กว้างมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปนึกถึง tension นะครับ A เซเว่น เราเล่น G major เซเว่น ถ้าไป G เซเว่น ล่ะครับ เราก็จะเล่น F major เซเว่น เยอะๆหน่อยใช่ไหมครับ ถ้าไปเจอคอร์ด C เซเว่น ล่ะครับ C เซเว่น เราก็จะเล่นพวก B flat major เซเว่น ถูกไหมครับ เล่นให้มันซ้อนๆกันอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าที่ยกตัวคอร์ด A เซเว่น ก็เพราะว่ามันเป็นเบสสายเปล่านะครับ มันจะเห็นภาพได้ชัดดี อ่ายังไงลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับสำหรับการคิดที่มันซ้อนๆกันแบบนี้ที่เป็น A dominant เซเว่น แต่เราเล่น G major เซเว่น ลองเอาไปซ้อมดูครับ สวัสดีครับ